สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เรามากินขนมจีนกันนะคะ พี่ซื้อขนมจีนมากินค่ะเพื่อนๆ ชุดละ 25 บาทนะคะ อันนี้เป็นขนมจีนน้ำพริกนะคะ พี่ชอบกินขนมจีนน้ำพริกอะค่ะ ร้านเนี้ยจะอร่อยค่ะ คนเยอะ แล้วก็มีไข่ต้ม อันนี้เป็นน้ำแกงส้มอะค่ะ พี่ทำไว้ ใส่กุ้งฝอย เอามาซดร้อนๆ อยากกิน อยากกินข้าวก็อยากกิน อยากกินขนมจีนก็อยากกิน เทไปเลย พี่ชอบกินขนมจีนน้ำพริกตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ อันนี้มีแบบหัวปลีเนาะ หัวปลีซอย เขามีอะไรนะ แกงเขียวหวาน ขนมจีนน้ำยาป่าค่ะ แกงกะทิอย่างเงี้ย อร่อย พี่ชอบกินขนมจีนน้ำพริก พี่ชอบกินถั่วเพื่อนๆ อะไรที่เป็นถั่วชอบหมดเลย เส้นดี เบื่อข้าว ไข่ต้ม ปอกไม่เคยสวยอะเพื่อนๆ ไข่ต้มพี่อะ ใส่ทาคุมิหน่อย อร่อยดี ผักเยอะค่ะ อันนี้จะเป็นมะระลวกด้วยนะคะ อันนี้น้ำแกงส้มพี่ใส่กุ้งฝอยอ่ะเพื่อนๆ พี่ไปตลาดพี่เห็นกุ้งฝอยไง ใส่กุ้งฝอย อร่อยดีเหมือนกัน ถ้าเป็นเจ้าตอนกลางคืนเขาจะขาย 30 บาทนะคะ เจ้านี้เขายังขาย 25 บาทเหมือนเดิม อร่อย ใส่แกงไตปลาก็อร่อยนะเพื่อนๆ ขนมจีนแกงไตปลา ผักเขาเยอะ อันนี้พี่แบบหยิบไม่หมดนะ เขามีอะไรนะ ผักกาดดองด้วยค่ะ เยอะแยะเลย เขาบอกหยิบเลย หยิบเลย พี่ว่าจะไปลองขนมจีนเจ้าดังที่ราชบุรีอ่ะ ที่เขามีผักเยอะๆอ่ะ พี่อยู่บ้านโป่งอ่ะ มันไกลไป 40 กิโล ยังไม่ได้ลองไปนั่งกินเลย เห็นออกโทรทัศน์หลายหลายช่องอยู่เหมือนกัน พี่ไปวิ่งอะเพื่อนๆ หน้าค่อยยุบหน่อย มันบวมอะไรรู้ไหม พอมันร้อนช่วงนี้พี่จะกินน้ำอัดลมเยอะ บวมเลยอะพี่ไปวิ่ง วิ่งแบบจริง ๆ จังๆเลยนะ เอาแบบจริง ๆ จังๆเลย3 วันหน้าค่อยยุบหน่อย คลิปที่ผ่านมาละล่าเนี่ยหน้ายังบวมอยู่เลยเพื่อนๆ ต้องออกกำลังกายเนาะ หน้ามันค่อยซุบๆ ค่อยดูดีนะ <laughs> มันหน้ามันบวมกลมเป็นปลาทองเลย ร้อน ไม่ค่อยเห็นนะกุ้งฝอยมาขายพี่ก็เลยซื้อมาทำแกงส้ม สดคล่องคล่องคอ พี่ทำกินเองก็ มื้อที่สองก็จะเบื่อละซื้อกินง่ายดีอร่อยด้วย แกงไก่ก็น่ากินเพื่อนๆแกงไก่เขาอะ กินคำใหญ่ๆไปเลยนะ เส้น ร้อน ร้อนแต่เช้า ขนมจีนบ้านโป่งอะ โอ้โห ขายกัน มีเกือบทุกร้าน ขายขนมจีนโพธารามอะไรเงี้ย กระเช้าตะกร้าละ 8 บาท 10 บาท 15 บาท 20 บาท เพียบ มีโรงงานอยู่สองสามโรงค่ะ ที่บ้านโป่งค่ะเพื่อนๆ อร่อย วันนี้กินหมดจานนะเพื่อนๆ อร่อย ร้อน พี่อิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆ พี่ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามช่องเล็กๆ ของพี่อะค่ะ ไว้เจอกับพี่ใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ